โอ๊ย โหใครโยนอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย คุณเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ มาให้ผมช่วยเอาคุณออกไหม
เดี๋ยว เงียบเงียบสิคุณ คุณจะไปไหนก็ไปไปไม่ต้องยุ่งกับฉัน แล้วคุณก็ไปได้แล้ว
อ้าวคุณ ผมเป็นห่วงคุณนะผมกลัวว่าคุณอยู่ข้างในแล้วจะเหม็น
ฉันบอกว่าให้ไปไกลๆไง นายกำลังทำให้ฉันเสียเรื่องนะ
หาเจ้าสาวผมไม่เจอนะครับคุณตำรวจ
ครับคุณใจเย็นก่อนนะครับ
โทษนะครับ คุณเห็นผู้หญิงในรูปนี้หรือเปล่าครับ
อืมไม่นะครับ
แน่ใจนะครับ
จริงครับ ผมจะโกหกคุณทำไมล่ะครับ นี่ คุณโดนเทงานแต่งมาเหรอครับ
คุณรู้ได้ไง หรือว่า จริงๆแล้วคุณเคยเห็นผู้หญิงคนนี้
เปล่าครับผมไม่เคยเห็นครับ ก็ผมเห็นคุณสวมชุดเจ้าบ่าวนี่ครับถ้าไม่ตามหาเจ้าสาวอะแล้วจะตามหาใครล่ะครับ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้หาจนทั่วแล้ว
ก็ได้
คุณ เขาไปกันแล้วอะ ออกมาเถอะนะเดี๋ยวผมช่วย
ได้ค่ะ
ระวังคุณ หมดธุระผมแล้วอ่ะ ผมขอตัวก่อนนะ
เอ้ย เดี๋ยวสิคุณ ฉัน ขอไปอยู่กับคุณด้วยได้ไหมอะ
ก็ได้ แต่ว่า คุณต้องบอกเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟังก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ใช่ว่าคุณเป็นมิจฉาชีพหรอกนะ
เฮ้ย คุณ ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพหรอกนะ งั้น เดี๋ยวฉันเล่าให้คุณฟังก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เจ้าสาวสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันออกไปข้างนอกได้หรือยังคะ
ได้เลยค่ะ
นางน้ำว้าเนี่ยมันคงรักคุณมากอ่ะมันอยากแต่งงานกับคุณถึงกับไปยืมเงินเป็นค่าสินสอดให้ตัวเองเลยอ่ะ
ก็นางน้ำว้าเนี่ยมันโง่ ผมถึงได้สูบเงินมันมาได้ถึงขนาดนี้ไงล่ะ
มันอ่ะคงคิดว่าคุณอ่ะรักมัน
รักก็บ้าแล้ว ทั้งจืดชืดทั้งทำตัวน่ารำคาญ แบบนี้อยู่ด้วยก็เหี่ยวเฉาตายกันพอดี นางน้ำว้าเนี่ยนะ สวยแซ่บสู้คุณไม่ได้เลยสักนิดผมจะบอกให้ เฮ้ย
น้ำว้า
อืม ผมเข้าใจสถานการณ์ของคุณแล้วอ่ะ งั้น คุณไปพักที่บ้านผมก่อนก็ได้ คิดออกเมื่อไหร่ว่าจะเอาไงอะค่อยว่ากันอีกที
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างอะเจอน้ำว้าไหม
ไม่เจอ ไม่รู้มันหายไปไหน
หรือว่าน้ำว้ามันจะรู้เรื่องของเราอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันรู้หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆเนี่ย เงินค่าสินสอดทุกบาททุกสตางค์ของมันเนี่ยอยู่กับผมทั้งหมด มันอาจจะดีสำหรับเราสองคนก็ได้นะ เพราะถ้าเยน้ำว้าเนี่ยมันหนีงานแต่ง เงินทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของผม
จริงด้วยค่ะพี่เบย์
อุ้ย
คุณทำเองทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คุณลองชิมดูสิคะ
อืม สุดยอดอะ อร่อยด้วย
งั้นก็กินเยอะๆนะคะ
คุณเนี่ย เป็นแม่สีเรือนมากนะ หน้าตาก็ดีด้วย แถมทำงานบ้านก็เก่งอะ ถ้าผมเป็นไอ้เจ้าบ่าวคนนั้นนะ ผมไม่ปล่อยคุณหลุดมือหรอก
กินข้าวเถอะคุณ
เกะไปข้างนอกกัน
ไปไหนขี้เกียจ
คุณวิโรจน์เนี่ย เขาจะให้ผมร่วมลงทุนกับเขาในหุ้นแล้วนะ งานนี้เนี่ยผมจะเอาเงินยายน้ำว้าเนี่ยไปลงทุนในหุ้นให้หมดเลยกำไรตั้ง10 เท่า ผมจะแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน
จริงเหรอที่รัก
จริงสิ ตั้งแต่ยายน้ำว้ามันไม่อยู่เนี่ย พอมีคุณเข้ามาชีวิตผมมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย คุณนี่มันเป็นความโชคดีของผมจริง
งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ๆครับ ใช่ครับ รสชาติดีเหมือนกันนะครับ
ครับผม
อันนี้ครับ เงินที่ผมจะฝากคุณวิโรจน์เนี่ยลงทุนในหุ้นนะครับ ผมเนี่ยติดต่อคุณวิโรจน์ไปหลายครั้งแล้วนะครับ จนผมถอดใจไปแล้ว ไม่คิดเลยนะครับว่าคุณวิโรจน์เนี่ยจะตอบตกลงผม
ก็ถ้าคุณให้ตัวเลขนี้มาตั้งนานเนี่ยผมก็คงติดต่อคุณกลับไปนานแล้วล่ะครับ แล้วคุณเบย์ลงทุนตัวไหนล่ะครับถึงได้มีเงิน เยอะขนาดนี้
อ๋อ เป็นเงินที่ผมกับแฟนเนี่ยช่วยกันหามาอย่างยากลำบากครับ
นี่แฟนคุณเหรอครับ
ใช่ครับ เราคบกันมาตั้งหลายปีแล้วอะครับ นี่ถ้าผมได้กำไรจากคุณวิโรจน์เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็ว่าจะจัดงานแต่งให้เธอเลยอะ ตั้งแต่มีเธอเข้ามาในชีวิตเนี่ย ชีวิตผมดีมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
คุณก็พูดอะไรก็ไม่รู้
แหม ดีจังเลยนะ
น้ำว้า แกคือคนที่ฉันเจอเมื่อไหร่วันก่อนดิ
สวัสดีครับ คุณเจ้าบ่าว
แกกลับมาทำไมนางน้ำว้า
ก็กลับมาดูหน้าคนชั่วไง เพื่อนเลว
ช่วยไม่ได้ปะแกอยากโง่เองอะคนจืดจืดชืดชืดๆแบบแกอะไม่มีใครเขาอยากแต่งงานด้วยหรอก
คุณน้ำว้าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีนะครับ แต่คุณต่างหาก ใครที่ได้ไปเป็นเมียเนี่ย คงเหมือนตกนรกทั้งเป็น
แก
คุณวิโรจน์ครับ ผมว่าเราอย่าไปสนใจดีกว่านะครับ เรามาคุยธุรกิจของเรากันต่อดีกว่า
เรื่องที่ให้ช่วยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวถ้างั้น ผมจะส่งให้เลขาของผมนะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณคุณวิโรจน์มากครับ
ยินดีมากครับผมถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เชิญครับ
เออนั่นใช่คุณวิโรจน์หรือเปล่าคะ
คุณรู้จักกับหุ้นส่วนผมด้วยเหรอครับ
อ๋อ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ คือว่าเบ อ๋อ อดีตเจ้าบ่าวของฉันนะคะ เขาอะอยากได้คุณวิโรจน์อะมาเทรดหุ้นให้เขามาก เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณวิโรจน์เป็นคนเก่ง ถือหุ้นอะไรเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยอะ
ใช่ครับ คุณวิโรจน์เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากครับ เขาเป็นรุ่นน้องที่สนิทของผมอะ
จริงเหรอคะ เบเขาอะตามตื้อคุณวิโรจน์นานมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีอะจนเบเขาถอดใจไปแล้วอะค่ะ
นี่คุณครับ คุณอยากจะได้สินสอดกับอดีตเจ้าบ่าวของคุณคืนไหมครับ เงินเนี่ย เป็นของน้ำว้าแต่แรก คืนเจ้าของมันก็ถูกแล้วนี่ครับ เพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนยืมเงินก้อนนี้มาวางเป็นสินสอด
แล้วไหนล่ะสัญญากู้ยืมฮะไม่มีไม่ใช่เหรอ ยายน้ำว้าเนี่ยหนีงานแต่งเองเพราะฉะนั้น สินสอดทั้งหมดมันต้องตกเป็นของฉันเลยวะ
แต่คุณเองเนี่ย ทำผิดต่อน้ำว้าเองนะครับ คุณเล่นชู้กับเพื่อนของน้ำว้า เพราะฉะนั้นน่ะ เงินสินสอดก็ต้องตกเป็นของคุณน้ำว้าอยู่ดี
แกมีหลักฐานเหรอว่าฉันสองคนเนี่ยเป็นชู้กันอะ
เสียงที่สองคนนี้ยอมรับว่าคบกันเนี่ยอยู่ในนี้แล้วครับ
ถ้าอยากได้เงินเนี่ย ก็ลองไปฟ้องเอานะครับ ผมเอาใจช่วย ไปเถอะน้ำว้า
เอาไงดีเนี่ย
จะไปรู้เหรอวะ
แล้วจะมาตะคอกฉันได้ยังไงฉันไม่ผิดนะ
ไม่ผิดนะ ไอ้เรื่องผิดเนี่ยฉันไม่รู้หรอกแต่ที่รู้ๆเนี่ยเธอมันคือตัวซวยตั้งแต่มีเธอเข้ามาทุกอย่างมันเลยเป็นแบบนี้ไงเพราะว่าเธอไอ้ตัวซวย
คุณเป็นอิสระแล้วนะครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันเอาไว้อะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนดีๆอย่างคุณเนี่ย ควรเจอคนที่คู่ควร
แล้วคนที่คู่ควร เป็นคุณได้หรือเปล่าคะ
นี่ คุณพูดจริงเหรอครับ
แล้วฉันจะพูดเล่นทำไมอะคะ
แต่ถ้าแต่งงานกับผมเนี่ย คุณเทงานแต่งไม่ได้นะครับ
ก็ ถ้าคุณไม่ไปเป็นกิ๊กกับเพื่อนฉันเนี่ย ฉันก็ไม่เทหรอกค่ะ